สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป <coughs> ชุดดับบน ห้าสิบสี่ชุด และ <coughs> จะมาลงชุดเน้นและตัววิ่งให้ด้วยนะครับ <coughs> ชุดเน้นและเลขวิ่งผมลงไปที่ช่อง รัฐธงชัยมหาลาภ ไปแล้วนะครับหลายวันแล้วจำไม่ได้ว่ากี่วัน ลงไปแล้วแต่จะลงให้ที่ช่องนี้อีก และเพิ่ม ชุดเลขดับบน ห้าสิบสี่ชุด ส่วนดับ ชุดล่างห้าสิบห้าชุดนั้น จะลงที่ช่องรัฐธงชัยมหาลาภ ในคลิป ต่อไปก็คือต่อจากคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ เพราะว่า ทำเกือบเสร็จแล้ว ก็ ขออนุโมทนา ในบุญกุศลที่พวกเรากลุ่มธงชัยมหาลาภ ได้ร่วมกันสร้าง กองกฐินมานะครับกฐินช่อกฐิน ตอนนี้โบสถ์ เมื่อก่อนมีแต่ เสานะครับตอนนี้ขึ้นโครงหลังคาเหล็ก แต่ยังไม่เสร็จนะครับต้องใช้จั่วอีกต่างหาก จั่วแล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะ อกไก่หรืออะไรนี่แหละ คานบน ที่ยาวออกมารับ ช่อฟ้า ใบละกาและหางหงอีกหน่อยนะครับส่วนว่า ท่านสังเกตเมื่อปีที่แล้วเดือนสิงหา ถึงตุลาถึงมกรา โบสถ์หลังนี้มีแต่เสา ตอนนี้ ก่อฉาบเรียบร้อยขึ้นโครงหลังคาปีใหม่ จะเห็น โครงหลังคาเสร็จสมบูรณ์นะครับโครงหลังคาเสร็จสมบูรณ์ เงินเข้าวัดปีนี้หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับ หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทปีที่แล้วได้หกแสนกว่าบาท สำหรับ พวกเรา ชาวกลุ่ม ธงชัยมหาลาภ นี่นะฮะ ผมเคยบอกไว้ว่า ช่อ หรือพุ่ม ของเราชาวกลุ่มธงชัยมหาลาภ จะสวยที่สุดและ เด่นที่สุดในพระในกฐินปีนี้นะครับก็คือนี่ ผมจะเขียนว่า กลุ่มธงชัยมหาลาภนะครับกลุ่มธงชัยมหาลาภ นี่นะฮะ ไม่จะมีชื่อผมคนเดียวนะฮะผมไม่มีชื่อ ก็มีชื่ออยู่ในกลุ่มผมจะใช้คำว่ากลุ่มนะครับ ใช้คำว่ากลุ่มมีแต่แบงค์ห้าร้อยและแบงค์พันนะครับมีแต่แบงค์ห้าร้อยและแบงค์พัน ส่วนแบงค์ร้อยนั้นมีประปรายมีประปรายประมาณไม่เกิน สิบห้าใบนะครับ ไม่เกินสิบห้าใบ อันนี้ รูปใครก็ไม่รู้ หกสิบฝ่าแล้วยังหล่อเฟี้ยวอยู่เลย <laughs> นี่นะฮะรูปผม รูปผม พุ่มของเรานี่เป็นแลนด์มาร์กเลยนะครับแลนด์มาร์ก เป็นที่เซลฟี่กันใครๆก็มาถ่ายที่พุ่มของเรานะครับใครๆก็มาถ่ายที่พุ่มของเรา ก็ปลื้มใจนะครับปลื้มใจที่ได้ จัดทำช่อ หรือพุ่มกฐิน ที่ใหญ่ที่สุด สมกับโบสถ์ที่เราจะสร้างซึ่งใหญ่มากๆใหญ่กว่าโบสถ์ของวัดอื่นนะครับใหญ่กว่าโบสถ์ของวัด อื่น พุ่มกฐินก็ต้องใหญ่กว่าเขาแบงก์ก็ต้องใหญ่กว่าเขา ก็ความตั้งใจของผมอยากจะทำให้ พวกเพื่อนๆได้รับโชคใหญ่นะครับ รับโชคใหญ่และบุญใหญ่และ ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นสูงที่สุด บุญต่อไปก็คือบุญ ซื้อที่ดินถวาย เป็นสำนักสงฆ์นะครับสำนักสงฆ์ตารางวาละสองร้อยบาท ใครทำ สิบตารางวาหรือยี่สิบตารางวา ผมแจกหลวงพ่อองค์ดำหนึ่งองค์แล้วก็ เหรียญยันมงกุฎพระพุทธเจ้า อย่างละหนึ่งเหรียญนะครับก็ทำกันต่อๆไป ก็แจ้งข่าวไปยังท่านที่ยังไม่ได้เหรียญหลวงพ่อองค์ดำนะครับเมื่อได้ชมคลิปนี้แล้ว ให้ท่านยืนยันยืนยันมาทางทาง ทางกลุ่มนะครับทางกลุ่มหรือทาง ไอ ดี ไลน์ ของผม ว่าท่านยังไม่ได้รับผมจะจัดส่งไปให้ทุกท่านนะครับ จะจัดส่งไปให้ทุกท่านบางครั้งอาจจะตกตกขาดตกหกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเหลืออีกสองกล่องก็ยังไม่ได้ส่งเลยกะว่าจะส่งพร้อมๆกันเลย จะส่งพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ก็คือชุดสามตัวบนนะครับชุดสามตัวบนที่เราเน้นให้ก็คือก็มีอยู่ หกชุดนะครับรวมทั้งสองแปดหกที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับที่ทาสีไว้ ก็มีหกชุดนะครับหกชุดก็ครบ แคปไว้นะครับแคปไว้ ส่วน เลขวิ่งในวงกลมนั้น งวดนี้วิ่งบนเก้ากับสองนะครับเก้ากับสองเลขในวงกลมก็มีเก้า ห้า สอง แปด หก หนึ่งนะครับแปด หก หนึ่ง ถ้าทำเจ็ดตัวก็จะมีศูนย์เพิ่มมาด้วยนะครับแต่ว่าเราทำแค่หกตัว อันนี้ก็สองตัวบนนะครับสองตัวบน สองตัวบนงวดนี้นะครับงวดนี้ก็อยู่ใน ชุดแต่ไม่ได้ทาสีนะครับแต่ว่าดาวไว้ให้ก็มีด้วยกันสี่ สี่ สี่ดาวแล้วก็หนึ่งวงกลมครับหนึ่งวงกลมมันติดดับก็เลยวงกลมไว้เฉยๆไม่ใส่ดาวให้ นี่ก็คือชุดล่างนะครับชุดล่างที่ดาวไว้ใส่ดาวไว้ศูนย์เจ็ดดาวเดียว นอกนั้นก็ ห้าเจ็ดนี่สองสองดาวกับอีกหนึ่งดาวดำเลยนะครับ แล้วก็ศูนย์หกหนึ่งดาว ก็แคปไว้นะครับแคปไว้ วิ่งล่างก็งวดนี้ก็หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดจะมาหรือไม่มาเลขวิ่ง ผมไม่รับประกันนะครับไม่รับประกันถ้ามาก็ สบายไป แต่ถ้าไม่มาก็ ตัวใครตัวมันนะครับตัวใครตัวมัน เราใช้ระบบเลื่อนนะครับระบบเลื่อน ลึก อ่ะถึงแล้ว ก็ชุดดับ ห้าสิบสี่ชุดจะดับอยู่หรือไม่ไม่รู้นะครับ ก็เอาไปใช้และไต่ตองกันไว้ก่อนแต่คิดว่าอยู่ แต่คิดว่าอยู่นะครับคิดว่าอยู่ ก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสาม ศูนย์ห้าสามศูนย์หกแปดแปดสองแปดห้าห้าศูนย์ศูนย์เก้าสี่ แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สามสี่สองสี่ หนึ่งสี่และศูนย์สี่ เก้าเจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดและศูนย์เจ็ด ตามด้วยสามสามศูนย์สาม ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์ ห้าแปดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งและสองสามนะครับนี่ก็คือเลข ดับ ชุด ห้าสิบสี่ชุดบนนะครับห้าสิบสี่ชุดบน ล่างเรามีห้าสิบเอ็ดชุดห้าสิบห้าชุดนะครับเดี๋ยวจะลง ช่องรัฐธงชัยมหาลาภต่อไปนะครับต่อไป ในห้องเขาบอกทำไมเหงาจัง <laughs> เงียบจัง มันเงียบเพราะว่า ผมส่งหวยเข้าไปก่อน มันก็เลยไม่มีอะไรจะคุยกันเพราะได้รับเลขกันหมดแล้วก็เงียบกริบแต่ว่าก็มีคอมเมนต์มานิดหน่อยตอนนี้ก็ ใครที่อยากจะตามฮานอยนะครับฮานอยผมเข้าทุกวันนะ ผมเข้าทุกวันผมไม่ได้โกหก เมื่อวานเฉพาะกิจ เข้าชุดเน้น แล้วก็ ปกติ เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเพราะว่ามันออกห้าเก้ากับ หกเก้า ผมก็พลอยได้ค่ากับข้าวมาร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเท่านั้นเอง สองคนกับน้องสาว ได้มาสองร้อยสี่สิบก็ได้ค่ากับข้าวปลาทู สี่เข่ง ปลาทูสี่เข่งกินไม่หมดนะครับวันเดียวต้มยำ วันละเข่ง มื้อละเข่งสามมื้อก็ยังเหลือเข่งหนึ่ง <laughs> แต่ถ้าไปซื้อหมูเป็นโลไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมู สามชั้นโลละร้อยเจ็ดแปดสิบ มันแพง แพงจนเขารวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านแล้วแต่พวกเรา คนไทย กินหมูแพง ข้าวก็แพง แต่เวลาขายถูก <laughs> ทุกอย่างขายถูก เกวียนละ เหมือนโลละห้าหกบาทแต่ไปซื้อกินโลละยี่สิบ แต่ก่อนไม่แพงนะฮะนักการเมืองมันไม่มี ไข่ลูกละ สี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์ เดี๋ยวนี้ไข่ลูกละห้าบาท สี่บาทแปดสิบไข่ไก่ แต่ก่อนข้าวสารถังละเจ็ดบาทสิบสองบาท เดี๋ยวนี้ถังอื้อเลย <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนนักการเมืองมัน โกงไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวนี้มันเอาทุกอย่างละไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างฮะทุกอย่าง ประชุมลับประชุมลับ คนถ้าประชาชนประชุมลับกันบ้างก็เป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีนักการเมืองประเทศไทยคงจะดีขึ้นนะ เพราะว่านักการเมืองส่อแววทุกคนทุกคนนี่โอ้โห เขี้ยวลากดินอย่างนั้นเลย ยังไม่เห็นนักการเมืองเอาของมาแจก ประชาชนที่ ลำบากด้วยเรื่องโรคโควิดเลยไม่มีนักการเมืองคนไหนเอาออกออกมาเอาของแจกนะ ไม่มีไม่มี ยังไม่เห็นยังไม่เห็น อย่าลืมนะครับ ก่อนจะนำ เลขของผมที่ลง ไปใช้ ต้อง ใคร่ครวญและไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับเลข บางครั้งก็หลุดบางครั้งก็ไม่หลุด ก็ขอให้ทุกท่าน จงสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจนะครับ บุญเราทำแล้วใครที่ยังไม่ได้ อนุโมทนา บุญในครั้งนี้ก็ ขอเชิญ ร่วมกันอนุโมทนา บุญที่พวกเราได้สร้าง ทุกๆท่านเลยนะครับ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงอย่าลืมนะครับอีกสักพักผมจะลง ที่ช่องรัฐ ธงชัยมหาลาภในชุดเลขดับห้า สิบห้าชุด คลิปนี้สวัสดีครับ